มาก็สวัสดีทุกคนนะครับผม หลังจากที่ปรับ Death Note patch หนึ่งร้อยหกสิบเก้าฮะก็มีการปรับส่วนของ dungeon ใหญ่ๆนะตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบจนไปถึงดันหุ่นยนต์ละหนึ่งร้อยสี่สิบห้านั่นเองนะก็ทำให้หลายๆคนเนี่ยตอนนี้ auto ดันในดันใหญ่ๆเนี่ยก็ไม่ขาดทุนแล้วนะเออวันนี้ก็จะพามาลองดันบอลส้มนะเพราะว่าตอนนี้บอลส้มเนี่ยหลายหลายคนเนี่ยก็สามารถ auto ดันได้สบายๆกันแล้วนะตั้งแต่ patch หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเข้ามานั่นเองนะทุกคนนะมาดูกันว่ามันจะได้กำไรมาเท่าไหร่ฮะเพราะว่าการ craft ดันหรือว่าเงิน Alz ในการลงดันเนี่ยมันมันมันเพิ่มจำนวนมากขึ้นนั่นเองนะเดี๋ยวเข้าไปดูที่ Notepad เดี๋ยวเข้าไปดูที่จำนวนเงินที่มันเพิ่มเข้ามานะว่าแต่ละดันเนี่ยมันให้มาเท่าไหร่ฮะ โอเคฮะตรง Dev Note เนี่ยเพิ่มรางวัล Alz หลังจากจบ dungeon ฮะปรับเพิ่มจำนวนเงิน Alz หลังจากจบแต่ละ dungeon นะให้มากขึ้นนั่นเองนะก็ดันที่ปรับส่วนใหญ่ก็จะเป็นดันใหญ่ๆนะทุกคนนะก็จะมีร้อยยี่ ร้อยยี่สิบเนาะแล้วก็เข็มทิศดันแมลง ดันร้อยสามสิบนะบอลส้มแล้วก็บอลเขียวอีกดันหนึ่งก็จะเป็นดันหุ่นยนต์ร้อยสี่สิบห้านั่นเองนะอันนี้ผมเรียกชื่อที่ชาวบ้านชาวช่องเขาเรียกกันนะแต่ละดันก็ปรับจำนวนเงิน Alz เนี่ยให้มีกำไรในการต้นทุน craft ดันมันมากน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองแสน Alz นะเออยกตัวอย่างเช่นที่ผมลงอยู่ตอนนี้เนี่ยก็เป็นดันบอลส้มนะคือค่าค่า craft ดันของมันอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน ต่อหนึ่งดันฮะแล้วก็วัตถุดิบ craft ดันนะ ซึ่งตอนนี้วัตถุดิบ craft ดันก็เริ่มมีราคาขึ้นมาขยับมานิดๆหน่อยๆแล้วนะเออแต่ว่า ไอ้ดันที่วัตถุดิบ craft ดันถูกๆเนี่ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นดันใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็นเข็มทิศ เข็มทิศเนาะแมลง บอลส้มบอลเขียวฮะแล้วก็ ดันหุ่นยนต์นั่นเองนะเออตอนนี้ก็ผมก็ auto มารอบห้าสิบรอบพอดีนะเออรอบนี้ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วฮะเดี๋ยวเรามาคำนวณดูว่าต้นทุนในการลงของเราเนี่ยมันใช้เท่าไหร่ฮะแล้วก็เราจะได้อะไรมาบ้างได้กำไรมาเท่าไหร่นั่นเองนะเออแต่ว่าตอนที่ผมมันมาเปิดดูแล้วเนี่ย แทบจะอุทานไปเลยนะว่าห้าสิบรอบของผมเนี่ย บอลส้มผมอะดูฮะผมไล่ให้ดูนะ ไม่ได้กำไรมาสักวงฮะ เชี่ยอะไรเนี่ย โอเคนะจัดเรียงฮะพวกนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะย่อยไปนะรูเดียว ซึ่งผมก็จะนับแค่ไอเทมที่มันขายได้นะหินเหินเออไม่ใช่พวก ประดงประดับหรือว่า หรือว่าเศษเศษเนี่ยผมไม่นับรวมนะเอออย่างพวกรวงพวก rune เนี่ย นี่ rune magic attack มาด้วยเว้ย เออหรือว่าเข็มขัดอย่างเงี้ยที่ผมได้มาก็ผมจะยัดสมุดหมดนะไม่นับรวมเข้าไปนะนี่ทหารจ้างก็ยัดเข้าสมุดไปอย่างเดียวเนาะเออ อ่ะเดี๋ยวให้มันจบดันก่อนแล้วกันนะเพราะว่ารอบนี้รอบสุดท้ายแล้วครับผม วันส้มกับวันเขียวฮะหนึ่งวันเราจะลงได้แค่ วันละห้าสิบรอบนั่นเองนะซึ่ง ต้นทุนในการค้าของผมเนี่ยครับอยู่ที่ สี่สิบเก้า รอบนะ เพราะว่าเดี๋ยว ก็จะได้เอา บัตรดันฟรีในสองรอบแรกมาใช้ด้วยให้มันครบเป็นห้าสิบนั่นเองนะเออ มาดูว่ากล่องสุดท้ายนะผมจะได้กำไรไหมโอ้ห้าสิบรอบกำไรไม่ drop เลยอะไรวะเนี่ย กะว่าจะมาหากำไรมายัดสมุดนะโอ้โหเชียร์อะไรวะเนี่ย เรียบร้อยหินก็ไม่ได้นะนี่ดูกล่องกำไร โชว์เขาให้โอ้ยเชียร์อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ชีวิต ชีวิตแค่โดนทำลายอะ เรียบร้อยครบห้าสิบรอบฮะนี่ฮะวิธีเช็คฮะว่าเราลงครบหรือยังฮะมาดูที่ Reward แล้วก็ Daily Law Reward นะมันจะมี Total Clear นี่ฮะห้าสิบครั้งนั่นเองนะเออกล่องเกิงผมก็เปิดไปหมดแล้วนะ แล้วก็ AltarofSiena B บี วัน เอฟ นะก็ห้าสิบทับห้าสิบฮะหนึ่งวันลงได้ห้าสิบรอบนะสำหรับดันส้มฮะ ดันบอลเขียวก็เหมือนกันนะเออวันหนึ่งลงได้ห้าสิบรอบครับผมโอเคเรามาเช็ค มาเริ่มที่ต้นทุนในการลงเนาะว่า มันใช้อะไรไปเท่าไหร่ตอนที่ผมซื้อวัตถุดิบค้าบัตรดันมาเนี่ย ส่วนตัวผมก็มีเก็บสะสมไว้อยู่นะแต่ว่าผมก็จะคำนวณแบบทุกชิ้นไปเลยนะว่าเราใช้ต้นทุนเท่าไหร่ฮะเข้ามาที่ฝากแล้วก็ดูพาราพาราไซเบอรี่ฮะตอนนี้ตอนที่ผมซื้อมามันตกอยู่ที่ประมาณสี่สิบ gem นะเออแต่ตอนนี้ขึ้นราคาแล้วเว้ยโอ้บัตรดันขึ้นราคาวัตถุดิบครับดันขึ้นราคาทุกคนนะเออผมตีไปห้า ห้าสิบ gem เนาะคูณสี่สิบเก้านะก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ gem ฮะเออผมตีไป สองพันห้าร้อย แล้วกันนะปัดๆไปเลยฮะ สองพันห้าร้อย แล้วก็ค่าคราฟดันอยู่ที่หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งใบดันเนี่ยมันใช้ประมาณ ห้าแสนฮะใช้หิน lorestone อยู่ที่ห้าอันนะ ห้าแสนก็เราก็เอา ห้าแสนครับมาคูณคูณสี่สิบเก้าครับจะได้เป็นยี่สิบสี่ล้านห้าแสนฮะนั่นคือต้นทุนของผมเนี่ยเมื่อถ้าถ้าตีเป็น gem นะยี่สิบสี่ล้านก็มาวัดมาวัดเงิน M อยู่ที่อาวุธดาบบอลนั่นเองนะ ขั้นซิกแล้วก็ขั้นมิทิลก็ได้ฮะน่าจะอยู่ที่บวกสิบเอ็ดเนาะบวกสิบสองอ่ะบวกสิบสองอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เอ็ม นะงั้นไปดูที่มิทิลแล้วกันทิลบวกสิบสองมีสล็อตอยู่ที่ หกพัน อ่ะบวกสิบสองอยู่ที่ หกพัน เนาะก็ หกพัน มันได้มา ยี่สิบห้า เอ็ม เนาะ ยี่สิบห้า เอ็ม กว่านะ หกพัน ผมก็บวกกับ สองพันห้าร้อย เนาะต้นทุนในการลงดันผมอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย gem ครับผมเออแล้วก็คราวนี้มาดูของทั้งหมดที่ผมได้มานะนี่คือหน้าตาเพชรที่ผมได้มานะ เอาเพชรก่อนแล้วกันนะทุกคนนะก่อนที่เราจะเอาตังค์นะก่อนที่เราจะมานับตังค์กันนะเออมาดูราคาเพชรนะตอนนี้นะณตอนที่ผมอัดคลิปอยู่แล้วกันเนาะเพชรตอนที่ผมอัดคลิปเอาที่เพชรแดงแรงฤทธิ์เพชรแดงแรงฤทธิ์เนี่ยก็อยู่ที่เจ็ดสิบสามโอ้ถูกเชี่ยเลย <laughs> อะไรครับเนี่ย ส่วนเพชรขาวอยู่ที่แปดสิบฮะผมจะลองลงขายดูนะผมเอาแค่เพชรแดงกับเพชรขาวนะเพชรแดงยังได้มาสามสิบห้านะเจ็ดสิบสามเนาะได้มา สองพันสามร้อย เออส่วนเพชรขาวแปดสิบได้มา สี่พันห้าร้อย นะก็ได้เป็น หกพันแปดร้อย เนาะ หกพันแปดร้อย เนี่ยเดี๋ยวตอนที่ผมค้าปัดดันเนี่ยค้าปัดดันเนี่ยผมใช้ต้นทุนค้าปัดดันอยู่ที่ประมาณหก หกพัน gem ใช่ไหมทุกคนก็ หกพัน gem เมื่อมาเทียบกับตังที่ผมได้ในการลงดันแต่ละรอบนะหนึ่งรอบมันได้ เจ็ดแสน ใช่ไหมห้าสิบรอบเนี่ย เจ็ดแสน ก็คูณห้าสิบเข้าไปฮะว่าผมจะได้มาเท่าไหร่นะได้มา สามสิบห้า เอ็ม นะก็มาดูราคา สามสิบห้า เอ็ม เนาะอ่ะ มาดูที่ราคาดาบแล้วกันนะ คือค่าครับดันของผมอยู่เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า เอ็ม ใช่ไหมก็เอาลงผมลงห้าสิบรอบเนี่ยมันได้มา สามสิบห้า เอ็ม เนาะก็ลบลบ ยี่สิบห้า เอ็ม เนาะลบ ยี่สิบห้า เอ็ม มันก็จะเท่ากับผมได้กำไรจากการลงดันนี่มา สิบ เอ็ม เออมา สิบ เอ็ม นะก็ สิบ เอ็ม เนี่ยมันก็จะเท่ากับดาบดาบวอดาบวอบวกสิบฮะ สิบ เอ็ม เนี่ยดาบวอบวกสิบรูนะ เป็น สามพัน gem นะก็เอาไม่ใช่นะบวกสิบเอ็ดดิพี่ชายเออน่าจะเป็นดาบซิกนะผมเอาราคาที่มันตรงใกล้เคียงที่สุดเท่าที่ใกล้เคียงได้เนาะงานนี้ฮะก็นี่ ก็ใกล้เคียงสุดแล้วนะก็เกือบจะ สิบ เอ็ม มันก็อยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย นะเออ สามพันเจ็ดร้อย แล้วกันเนาะคือ ลงดันห้าสิบรอบได้กำไรมา สามพันเจ็ดร้อย gem ฮะ สามพันเจ็ดร้อย gem สามพันเจ็ดร้อย gem ก็ลบวัตถุดิบไป สองพันห้าร้อย เนาะก็คือเราจะได้กำไรมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน gem ฮะแล้วก็ได้กำไรมาจากหินหินขาวตัวนี้หินขาวตัวนี้ได้มาที่ สี่พันห้าร้อย ครับตัวนี้ สี่พันห้าร้อย หินขาว สี่พันห้าร้อย แล้วก็หินแดงอยู่ที่ สองพันสามร้อย นะปัดเศษไปฮะก็ผมจะได้กำไรมาที่แบบกำไรแบบหนอๆมาอยู่ที่ แปดพัน gem นะอันนี้ผมไม่ได้นับขยะจิปาถะนะที่ได้มาอย่างพวกรูนพวกเลินอย่างเงี้ยเอาแค่หินที่มันเห็นภาพไปเลยฮะเออถือว่าดีนะปรับมาแบบนี้เนี่ยโอ้ชีวิตการ auto ดันของเราดีขึ้นเยอะ เลยนะเออสำหรับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะช่องนี้เป็นช่อง Exclusive นะครับผมเดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมดีๆสำหรับช่องนี้นะส่วนช่องหลักผมก็ยัง stream เล่นอยู่นะปกติครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ